สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับทีเด็ดสกอร์สูงแรก by จ๊าบนะฮะสำหรับคู่ทีเด็ดประจำค่ำคืนนี้นะครับ ในรายการลีกเอิงของฝรั่งเศสนะฮะในรอบตีสองนะครับ ระหว่างทีมสตาร์บูร์กแล้วก็ทีมลีลล์นะครับ รายละเอียดสำหรับคู่นี้นะครับก็สถิติที่เคยพบกันนะครับ ก็เพิ่งลีลล์ชัยชนะ หนึ่งศูนย์ นะฮะลีลล์ชนะ สองหนึ่ง แล้วก็เคยเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับสามนัดล่าสุดนะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก สอง นัดนะครับสำหรับสถิตินะฮะส่วนผลงานของสตาร์บูร์กนะฮะช่วงนี้นะครับในลีกในลีกนะฮะ ก็ชนะอองเช่มา สามสอง นะฮะแพ้แลนมา หนึ่งสาม แล้วก็แพ้มงเปลิเย่มา หนึ่งสอง นะครับ สกอร์สูงทั้งสามนัดเลยนะครับ แล้วก็มีครึ่งแรกทั้งสามนัดเลยนะครับสำหรับสถิตินะฮะ ส่วนลีลล์เองนะฮะก็เพิ่งไปชนะล็องมา หนึ่งศูนย์ นะฮะแพ้ลอริยองมา หนึ่งสอง แล้วก็ชนะตูลูสมา สองหนึ่ง มีสกอร์สูงสองนัดนะก็มีครึ่งแรกสามนัดรวดเลยนะครับ ถือว่าทำประตูคู่แข่งได้ดีมากเลยนะครับ ส่วนตัวผู้เล่นบาดเจ็บเองเนี่ยยังยังไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะฮะน่าจะ full team ทั้งสองทีมนะฮะ ส่วนราคานะครับราคาสำหรับคู่นี้นะฮะ ก็น่าจะไปทางฝั่งของ ลีลล์นะครับที่ต่อนะฮะต่อควบนะครับแต่ว่า ราคาสิครับราคาเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่งสาม เลยนะฮะสำหรับฝั่งลีลล์ นะครับแล้วก็สตาร์บูร์กเองก็ ศูนย์จุดแปดเจ็ด เจ็ดแปด นะฮะ โอ้ยแบบนี้ราคาแบบไหลขึ้นแบบนี้นะฮะ น่าจะเสมอกันแล้วครับคู่นี้ดูดูแล้วนะครับ น่าจะเสมอกันที่ หนึ่งหนึ่ง หรือ ศูนย์ศูนย์ นะฮะหรือ มีการเฉือนชนะกันที่หนึ่งลูกเพราะว่าราคาน้ำเนี่ยราคาพูเนี่ย สองจุดเก้าศูนย์ ฝั่งสตาร์บูร์กแล้วก็ ลีลล์เนี่ย สองจุดสี่ศูนย์ นะครับแล้วก็พูเสมอ สามจุดสี่ศูนย์ เนี่ย มีโอกาสนะฮะมีโอกาสที่จะ เบียดชนะกันแค่หนึ่งลูกนะครับอาจจะเป็น หนึ่งศูนย์ หรือ หนึ่งหนึ่ง ก็ได้นะครับสกอร์น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ หรืออาจจะเป็น สองหนึ่ง ก็ได้นะฮะ เพราะว่าสูงต่ำเต็มเกม สองจุดห้า นะครับราคาน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ แบบนี้นะฮะแบบนี้อาจจะมีสิทธิ์เฉือนชนะกันที่ สองหนึ่ง นะครับ ส่วนในครึ่งแรกเองคิดว่าน่าจะมี ตั้งแต่ครึ่งแรกหนึ่งประตูนะฮะแต่ว่าถ้า ถ้าสามารถยันเสมอกันได้เนี่ยสู้กันเต็มที่ไม่มีสกอร์จริงๆในครึ่งแรกนะครับ อ่าผมคาดการสกอร์ไว้น่าจะอยู่ที่สองลูกตามมาในครึ่งหลังนะฮะ อาจจะเป็นเฉือนชนะกันจริงๆน่าจะเป็นหนึ่งลูก อืมแต่ว่าดูจากราคาแล้วผมว่าน่าจะเสมอกันหนึ่งหนึ่งนะคู่เนี้ยมีมีมีสิทธิ์ มีมีโอกาสที่จะเสมอกันอย่างมากนะฮะเพราะว่าราคามันมันใกล้เคียงกันมากนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นเสมอกันแบบมีสกอร์นะครับเช่นหนึ่งหนึ่งนะฮะสองสองอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าน่าจะอยู่ที่หนึ่งหนึ่งนั่นแหละ นะฮะ หรือนะฮะหรืออาจจะเบียดชนะกันจริงๆที่หนึ่งศูนย์นะครับน้อยจริงๆเนี่ย น่าน่าจะไม่จบที่ศูนย์ศูนย์หรอกครับดูดูแล้วคงไม่ใช่หนึ่งศูนย์ศูนย์แน่นอน นะครับน่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งนะฮะ อ่าครึ่งสรุปนะครับสรุปวันนี้นะฮะก็คือมีสกอร์ในครึ่งแรกหนึ่งลูกนะครับแต่ถ้าไม่มีในครึ่งแรกน่าจะเป็นครึ่งหลังอีกสองลูกนะฮะ และก็ทีมเยือนน่าจะชนะที่หนึ่งลูกนะครับสำหรับสรุปสกอร์ในวันนี้นะฮะอาจจะเป็นสกอร์สูงศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแล้วก็สอง หนึ่งนะครับ อ่าต้องไปลุ้นกันในรอบที่สองนะครับระหว่างทีมสตาร์บูร์กแล้วก็ลีลล์นะครับส่วนท่านใดที่ยังไม่มีกลุ่ม วี ไอ พี นะฮะหรือว่าอยากมีกลุ่ม วี ไอ พี กลุ่ม วี ไอ พี เพิ่มนะฮะเพื่อรับทีเด็ด ตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับก็สามารถ แอดไลน์นะฮะในคอมเมนต์ได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามให้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ